สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Talking Thailand นะครับประจำวันที่ 1 มกราคมปี
ครับ
2564 นะครับก็ต้อนรับปีใหม่ปีนี้กับเราทั้ง 3 คนนะครับ
นะฮะใครที่เฉลิมฉลองกันอยู่ไม่เป็นไรนะ
ครับ
ครับ
ดูย้อนหลังเอาก็ได้
สถานการณ์โควิดแบบนี้ยังจะเฉลิม
จริง
นะ
ฉลองกันได้อีกเลยครับ
เขาเฉลิมฉลองกันในบ้านไงใ
อ่
ครับ
ช่ไหม
าอืม
ปีนี้ปีอะไรปีชวดไหมฮะอาจารย์
เอ๊ะผมไม่แน่ใจนะ
เห็นอาจารย์วิโรจน์นี่เป็นสายต้องปรึกษาอาจารย์วิโรจน์นะต้อง
ไม่มีผม
ไม่ใช่อะ
ช่วยดูดวงผมนะ
ไม่มี
ไม่ใช่ชวดแน่นอนนะฮะ
ไม่มี
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
น่าจะใช้ชวดนะฮะ
อ่ะนะครับก็ปีนี้ก็ขอให้ทุกคน enjoy มีความสุข
เป็นปีที่ชวดทุกอย่างหรือเปล่าไม่รู้ แต่ยังไม่ใช่ชวด
เฮ้ยพูดอย่างนี้เนี่ยวันนี้เราจะคุยถึงศึกเลือกตั้งนะ
นะแต่ปีที่แล้วโหดแต่ปีแล้วมันโหดหนักจริงๆมันจัดหนักจริงๆนะ
อ่า ครับ
ปี
หลายๆเรื่องเนี่ย
2020 เนี่ยไม่นับว่าต้องเจอกับรัฐบาลที่ไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ยนะฮะ
ฮะอาจารย์
ครับ
ยังตามมาด้วยปัญหาเรื่องโควิดอะไรสารพัดอีกนะฮะ
สุขภาพ
เศรษฐกิจ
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 PM
โอ้โห
เรื่องการเมืองโอ้โห
พูดง่ายคือเครียดอะ
ครับ
งอกหมด <laughs> หวังว่าปีนี้ทุกอย่างคงจะดีขึ้นนะอย่างน้อยเนี่ยเราเห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์นิดหนึ่งใช่ไหมฮะเพื่อนบ้านเรามีวัคซีนแล้วกว่าเราจะได้เนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่
ครับ คืออะไรฮะอาจารย์ อ๋อ ครับ
นะฮะแต่กลางปีเนี่ยคิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับก็หวัง
ก็เห็นเราโฆษณาว่าเราไปเซ็นสัญญาแล้วจะได้แล้วนี่ฮะ
ก็ กว่าจะมาและอีกอย่างคือซื้อไม่ครบโดสด้วย
วัคซีน
เอาละฮะ
ใช่ไหมและคาดหวังว่าจะให้ทางเราเนี่ยผลิตมันขึ้นมาเป็นของเราเองอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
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 ก็ไม่ทราบว่าจะอย่างไรนะ
เห็นตอนแรกเขา
วัคซีนต้านโควิด
ครับตอนแรกเขาแพลน
กำลังจะมี
นะ
วัคซีนต้านจุดๆๆยังไม่มา
นะ
ยังไม่รู้จะมีหรือเปล่า
คุณ
นะ
นะ
ผู้ชมไปคิดเองนะฮะแต่ตอนแรกเนี่ยรัฐบาลไทยบอกว่าหวังว่าเราเนี่ยจะผลิตแล้วก็ไปจำหน่ายให้ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับแต่ว่า
นะ
ก็อาจ
ครับ
จะเป็นไปได้จริง
เดี๋ยวนะ
นะฮะ
เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวนะ
ประเทศตัวเองยังเอาไม่รอดเลยฮะ
วัคซีนโควิดไม่ใช่ยาบ้าจะได้ปั๊มกันง่ายๆ ช่างพูด
แม่ นะ
นะฮะ
ครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
ปีใหม่นี้เรามาพูดถึงเรื่องของอบจ.
นะ
วันนี้เนี่ยก็จะไม่ได้เป็นเชิงว่าเป็นข่าวที่ล่าสุดอะไรออกมานะครับแต่ว่าเราจะเอาเรื่องของนายกอบจ.ทั่วประเทศเนี่ยที่วันนี้เรามาเรียบเรียงกันดู
ครับ
คืออย่างน้อยมันมีการปลดล็อกไปแล้วไงเมื่อปลายปีที่แล้วถูกไหมฮะมีการเลือกตั้งอบจ.และคาดว่าเดี๋ยวเทศบาลอบต.และที่สำคัญสำหรับพวกเราเนี่ยก็คือผู้ว่า
ครับ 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 ครับ
กทม
กทม
ว่าจะมีการเลือกภายในปี64หรือเปล่า
ครับ
ครับซึ่งวันนี้เนี่ยเบรก2ของเราเราจะมีการพูดคุยกับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับของคณะก้าวหน้า
ครับ สรุปบทเรียน
นะ
สรุปบทเรียนอบจ.แล้ว
สรุปบทเรียน
ครับ
ก็ถามเรื่องของผู้ว่ากทม
ครับ
แล้วก็เบรกสุดท้ายของเราเราจะมีการไปพูดคุยแบบวิเคราะห์กันแบบลึก
เบรก 3
นะ
เลยกับผลการเลือกตั้งอบจ.กับอาจารย์วสันต์
นี่แหละ ว่านัยยะมันเป็นยังไงบ้านยงบ้านใหญ่มันมีผลอะไรขนาดนั้นไหม
จากธรรมศาสตร์ ครับ ใช่ใช่
ใช่
ถูกไหมฮะ
ครับนะฮะ
นะครับ
นะ
แต่ว่าเบรกแรกของเราวันนี้เนี่ยเราพยายามจะอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนว่าอบจ.เนี่ยหนึ่งอบจ.มันมีงบประมาณเนี่ยมันไม่น้อยนะผมก็เพิ่งจะเข้าใจเนี่ยนะฮะคือ1อบจ.เนี่ยนะครับเชื่อไหมว่าอย่างอบจ.นครราชสีมา
ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมมีงบประมาณถึง 2,000 ล้าน 2,000 กว่าล้านบาท
โอ้โห นะ
ครับ
นี่มันเท่ามันเผลอๆมันจะมากกว่าบางกระทรวงด้วยนะฮะเนี่ย
ครับ
นะครับทีนี้เราก็เลยเอาเนี่ยทางทีมงานก็เลยมีการรวบรวมข้อมูลเข้ามา
แต่มาลองดูนะครับว่า
ลองดูมา
10อันดับที่มีงบประมาณมากที่สุดเนี่ยนะครับคืออะไรบ้างนะครับ
ของอบจ. คือที่ไหนบ้าง
คือ1นครราชสีมา2ศรีสะเกษ3ขอนแก่น4อุบลราชธานี4แห่งนี้คือเกินพันล้าน
นะฮะ
ครับ
และมาจากอีสานล้วน
นะฮะ
นะครับ
ครับอุบล 1,000 กว่าล้านขอนแก่น
ครับ
1,000 กว่าล้านแต่ศรีสะเกษ 1,342 ล้าน
นะฮะ
ก็นั่นแหละฮะ
นครราชสีมามันกระโดดเลยนะอาจารย์
นะ
2,000 ล้
ก็เป็นเมืองใหญ่
2,000
านทีนี้ต่ำกว่า
นะส่วนอบจ. ชัยภูมิเนี่ยเฉียดๆนะครับ
ครับ
995.5 ล้านบาท มหาสารคาม 782.1 ล้านบาทนะฮะกาฬสินธุ์ 724.4 ล้านบาทอบจ.เชียงใหม่ฮะโอ้โหเชียงใหม่นี่เมืองใหญ่นะเมืองเศรษฐกิจด้วย
ใช่
อันดับ 3
ยังได้แค่ 695.7 นะครับ
ครับ
ครับ
อบจ.นนทบุรี 673 ล้านแล้วก็จบด้วยอบจ.ร้อยเอ็ด 672.9ล้านบาทนะฮะ
ครับ เห็นไหม คุณดู นะครับในนั้นมีแค่2จังหวัดที่ไม่ได้อยู่ในอีสาน
ครับ
และในขณะเดียวกันจังหวัดที่มี
นะฮะ
GDP สูงๆนะครับระยองสมุทรสาครไม่มี
ฮะอาจารย์
หายไปเลยอ่ะแปลกมากเลย
นะฮะ ไม่มีนะฮะ
ครับ
นั่นสินะฮะแต่ทีนี้ภาพในภาพรวมทั้งหมดนะครับ
นะครับ นี่เขาอาจจะเก็บอะไรได้เยอะ
ก็คือตามพรบงบประมาณรายจ่ายนะฮะของปีงบประมาณ
ครับ
2564 เนี่ยนะครับ งบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย76 แห่งอยู่ที่ เกือบ 20,000 นะครับ 8,797 นะครับ 1,845,500 บาท
ครับ
นะฮะซึ่งถือว่า
ครับ
ไม่สูงมากนะถ้าถามผมนะ
ถือว่าไม่สูงใช่ไหมอาจารย์ ครับ
ครับ
นะ
คือผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าไหนสูงไม่สูงเนี่ยนะแต่ว่าพอฟังแล้วเนี่ยอย่างนครราชสีมา 2,000 กว่าล้านเนี่ยอันนี้มันสูงเรียกว่า
มันอยู่ที่ภารกิจเขาด้วยไงใช่ไหม
ถ้าผมจะไม่ผิด แล้วทำไมมันถึงสูงกว่าเชียงใหม่เยอะขนาดนี้อาจารย์
มันมี 2 ส่วน มันมีงบประมาณที่เขาจัดเก็บ
คืองบประจำป่ะหรือว่า
แล้วก็2ก็คือมีงบอุดหนุนเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวยังไม่น่าจะยังไม่ได้นำงบอุดหนุนที่ตามมาอีก
อ๋อ อ๋อ
เอามาบวกอีก
นะครับ และ
โอเค
นะฮะ
ไม่นับโครงการของรัฐที่ส่งลงมาอีก
ใช่ไหม
ครับ
จากหน่วยงานอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีก
นะฮะ นะฮะ ก็น่าสนใจทีเดียว
แล้วพองบหนึ่งมันออกมามันจะแบ่งเป็นงบประจำกับงบพัฒนาหรือเปล่าผมเข้าใจถูกไหมอาจารย์
ไม่มีงบพัฒนาก็มันก็จะมีงบประจำก็เหมือนมันก็จะมีงบที่รายจ่ายประจำมันก็จะมีงบอื่นๆนะเอาพูดง่ายๆ
ไม่มีใช่ไหม
พูดง่ายคือส่วนกลางเขาจะอุดหนุนให้ส่วนหนึ่งแล้วก็ท้อง
ก็มี
ครับ
ถิ่นไปจัดเก็บอีก
อีกส่วนหนึ่ง
แต่ทีนี้มันก็จะมีความยุ่งยากของมันนะมันต้องส่งกลับส่วนกลางบางส่วนกลับมาที่ตัวเองบางส่วน
ใช่
ครับ
เลยครับ
ครับ
ครับครับนี่ก็คือเป็นภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ว่ามันแต่ละอบจ.เนี่ยมันจะมีงบประมาณมากน้อยขนาดไหนและมีความสำคัญอย่างไรเนี่ยนะครับ
นะฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเมื่อพูดถึงเรื่องของการตรวจสอบเรื่องการถ่วงดุล นายกอบจ.
ครับ
เนี่ยนะฮะ ทำคือแต่ก่อนเนี่ยก่อนปี 40 ใช่ไหมครับอาจารย์เวลาเลือกตั้งเนี่ยมันจะไม่ได้เลือกโดยตรง
ครับ ครับ
มันจะเลือกเป็นสมาชิกอบจหรือเปล่าอาจารย์และสมาชิกอบจถึงจะไปเลือกตัวนายกอบจอีกทีหนึ่ง
นะฮะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าสมัยหลังปี 40 มันคือเลือกนายกอบจเข้ามาโดยตรง
ไปพร้อมกับสจเลย
ไปพร้อมๆกับสจ
นะฮะ
กับสมาชิกอบจเลย
ใช่นะครับ
จุดประสงค์ของเขาคือเขาต้องการเพื่อมา balance อำนาจกันแหละ
ก็ถือว่าทำงานเหมือนสภาถูกไหมก็คือว่ามีการเลือกผู้บริหารโดยตรงแล้วก็เลือกสภาเพื่อทำหน้าที่ไปถ่วงดุลต่อนะฮะ
ฮะ ฮะ ครับ
ก็ไม่เหมือนการปกครองในระดับชาติสักเท่าไหร่มันเป็นระบบการปกครองแบบเฉพาะพิเศษ
อืม
พูดง่ายถ้าเปรียบเทียบกันในเชิงทฤษฎีมันก็คือระบอบแบบประธานาธิบดี
อืมอืม
นะฮะส่วนหนึ่งอะแต่ประธานาธิบดีที่อื่นก็คือเลือกตัวประธานาธิบดีแล้วเขาเอาทีมมาเอง
อืม ทีมมาเองใช่
อันนี้คือเลือกตัวคนที่มาเป็น
ทีมงาน
อบจ.ถูกไหม
ขออภัย
ในอบจ.แล้วก็มีทีมงาน
ทีมงานเข้ามา
ไม่จำเป็นต้องเป็นพรรคเดียวกันก็ได้กลุ่มเดียวกันก็ได้มันเป็นกลุ่มอะไรก็ได้อย่างเช่นในกรณีของก้าวหน้าเนี่ยเราก็เห็นใช่ไหมฮะนะอบจ.ไม่ได้เลยแต่สมาชิกสจ.เนี่ยเข้าไปได้พอสมควรนะเพราะฉะนั้นก็
อืม ครับ ฮะ ครับ อืม
เพื่อที่จะให้เกิดการถ่วงดุล
แล้วแต่ถ้าทางตรงกันข้ามมันเกือบกลายเป็นว่านายกอบจกับทีมงานเป็นทีมเดียวกันได้เข้ามาหมดเงี้ยมันก็จะไม่ถ่วงดุลกันไหมอาจารย์
ก็เป็นไปได้แต่ถือว่าประชาชนก็เลือกแล้ว
เป็นคนเลือกมา
อันนี้ทั้งหมดก็คือเผอิญมันอยู่ในสภาพที่เราถูกแช่แข็งมานานเนี่ยแต่ถ้ามันมีการเลือกตั้งแบบปกติต่อเนื่องเนี่ยเดี๋ยวประชาชนเขาก็ดูรู้เอง
ครับ จริงจริงจริง
ถูกไหมฮะ ว่าเป็นพวกเดียวกันทำงานเป็นยังไงคนละพวกดีไหมอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
แต่ถ้ามันไม่ได้เป็นพวกเดียวกันเลยมันก็ทำงานยากนะครับเพราะว่าเรื่องงบ
ก็แล้วแต่ฮะ
อืม
ประมาณเนี่ย ใช่ไหมงบประมาณมันก็จะไม่ออกสักทีไง
อืมอืม
มันก็จะคากันอยู่อย่างนั้น
นะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราบอกว่าตรวจสอบมันไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงข้ามกัน
จริงครับ อืม
นะฮะ
นะครับเพียงแต่ว่ามันมีเสียงพอที่จะหยิบประเด็นขึ้นมาอภิปรายถกเถียงทำให้คนในพื้นที่เขารู้คราวหน้าเขาก็จะไม่เลือกอีกก็ได้หรือตั้งกรรมการตรวจสอบก็ได้
นะ นะฮะ นะฮะ นะ
อืมอืม
นะแต่ที่แรกเราก็น่าสนใจตรงนี้อาจารย์พิษว่าทำไมเลือกตั้งอบจ.ก่อน
นะครับ ฮะ
อืม
ทั้งที่ทีแรกเลยนะรัฐบาลคสช.เนี่ยบอ
ทำไมฮะ
ครับ
กว่าจะให้เลือกตั้งท้องถิ่นก่อน
หมายถึงอบ
อ่ะ
ถูกไหม
ตเหรออาจารย์หรือ
คุณก็จะ
จำ
เทศบาล
มีข้อ
ได้ไหมตอนแรกเลยตอนที่เขายังเป็นค
อ่าอ่า
ให้เลือกเล็กๆก่อน
สช. ก่อนเขาบอกให้ปลดเขาจะเริ่มเล็กๆก่อน
ครับครับ
ใช่ไหมฮะแต่กลายเป็นว่าเลื่อนทุกอย่างมา
เลือกอบต
อ่า
ครับ
เป็นเลือกตั้งใหญ่ถูกไหมครับแล้วก็มาที่อบจ.
คือมันก็มีข้ออ้าง 108 แหละ
อืม
เช่นดีแล้วนะเลือกอบจก่อนจะได้เห็นภาพรวมจังหวัด
อืม
แต่ในด้านหนึ่งเนี่ยอบจเนี่ยมันกระทบประชาชนน้อยกว่าอบตกับเทศบาล
อืมอืม
อันนั้นเนี่ยโอ้โหคุมไม่อยู่แล้วครับเยอะขนาดนั้นคุณ
นะ
ครับ
จะลงกันยังไง
ใช่ไหม นะ
คือคุณพิพัฒน์วรสิทธิ์ดำรงนายกสมาคมข้าราชการส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยเนี่ยระบุนะครับถึงเหตุผลการเลือกตั้งท้องถิ่น
นะครับ ครับ
แล้วก็ระบุถึงเหตุผลว่าทำไมจึงต้องเลือกอบจก่อนเพราะว่าเขามีความเห็นอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าอบจเนี่ยมีความพร้อมที่สุดมันแบ่งเขตเรียบร้อยแล้วงบประมาณก็ไร้ปัญหาอันนี้เป็นมุมมองของทาง
ครับ แหม เดี๋ยว
ท่านเนี่ยนะฮะ
ไม่มีอะฮะ เทศบาลมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเทศบาลไม่ได้มีการไปขยายเขตอะไรฮะ
นะเทศบาลมันไม่ได้เยอะด้วย
ครับ
อบตก็เขตเท่าเดิมฮะ
ก็เหมือนเดิม
ท่านก็เลยเสนอครม.ให้เลือกอบจ
ครับ
13 ธันวาคมแต่จริงๆอันนี้คือณวันที่ท่านเสนอนะครับถึงเวลาจริงมันก็เลื่อนมาขยับมาแล้วท่านก็บอกว่า
ครับก็ขยับไป ครับ
28 กุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งเทศบาลและอบต.
แล้วก็ 25 เมษายนเป็นกทมและเมืองพัทยาซึ่งสุดท้ายแล้วทั้งหมดเนี่ยก็เชื่อว่าจะมีการขยับออกไป นะฮะเพราะอย่างอบจ.ก็ขยับไปเป็นวันที่
นะฮะ
20 ใช่ไหมฮะ
แล้วก็เหตุผลที่เขาบอกว่าสำหรับการเว้นระยะห่างนะครับในการเลือกตั้งท้องถิ่นประเภทละ 2 เดือน
ธันวาคม อาจารย์ ฮะ
ก็เป็นไปตามที่กกต.ได้ขอไว้นะฮะเนื่องจากต้องให้เวลากกต.ทำงานซึ่งจริงขอไว้3 เดือนนะครับทั้งการตรวจสอบข้อร้องเรียนและการรับรองผลการเลือกตั้งจึงต้องเว้นระยะอย่างน้อยเนี่ย60 วัน
ก็คือ2 เดือนนั่นเอง
นะฮะแล้วก็บอกว่ากฎหมายของกกต.กำหนดนะครับว่าผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นแต่ละประเภทจะพ้นจากตำแหน่งทันทีเมื่อกกต.ประกาศให้มีการเลือกตั้งอบท.ประเภทนั้นๆอ๋อก็เลยไม่อยากให้ทำพร้อมๆกัน
นะครับ คือเดี๋ยวมันจะสับสนเหรอเหนื่อยมันเหนื่อยกว่าท่านเหนื่อย
มันไม่สับสนหรอกฮะ ผมเห็นในต่างประเทศเขาก็เลือกตั้งทีเขาเลือกพร้อมกันหมด
จะไปสับสนยังไง
ก็
อยู่ดี
ไม่มันไม่สับสนหรอกเพราะว่าเขาเลือกกันคุณมีคุณก็ได้ใบเดียวอะฮะก็คือคุณก็ได้คนละ2ใบ
ใช่ไงฮะ อืม อืม
อ่า
ใช่ไหมเลือกนายกอบตใบเลือกสอบตใบอันนั้นเฉพาะคนที่อยู่ในเขตอบต
อืม อืม
อ่า
คุณอยู่เขตเทศบาลคุณก็ได้ใบหนึ่งเลือกนายกเทศอีกใบหนึ่งก็เลือกสท
ใช่ไง ไม่ผมว่ากำหนดวันหยุดทั้งประเทศวันหนึ่งแล้วก็เลือกทั้งหมดเนี่ยมันไม่ง่ายกว่าแล้ว
อ่า ก็ที่ต่างประเทศเขาก็ทำกันแบบนี้
แล้วทุกวันนี้คุณต้องแบบเลือกวันหนึ่งกลับไปอีก
เขาคงกลัว แต่มันก็มีความเป็นไปได้ครับรถ
ว่า
ก็คิดถึงหัวอกคนที่จะไปทำรถหาเสียงสิครับจะทำทันไหมฮะรถชนกันแบบว่าเบียดกันตกลงนี่ก็ล้อมเพราะว่าเขตมันอยู่ละเอียดติดกันมากนึกออกไหม
อ๋อ มันเป็นใกล้กันมากใช่ไหม
อบตกับอบจ
เดี๋ยว
แล้ว
ไม่ใช่อบ
สับสนเหรอ
ก็เขตนู่นเขตนี่อีก
ตกับเทศบาลน่ะ
หรือกลัวจะสับสน
ขับไปเสร็จนี่ยังไม่ทันเลี้ยวรถหมดเขตแล้วอย่างเงี้ยไปกลับรถเนี่ยก็ไปหาเสียงอยู่ในอีกเขตหนึ่งแล้ว
นะฮะ
เดี๋ยวสับสน
นะ แต่ก็ต้องน่า
โอเค
คือประเทศนี้นะครับประชาชนดูจะไม่มีความรู้อะไรทั้งนั้นนะฮะในสายตาของรัฐไม่ต้องห่วง
ศึกษานะ ใช่ไหม
อันนี้อาจารย์พิชพยายามพูดเพื่อให้เราได้เข้าใจอีกมุมหนึ่ง
กลัวงงหมด
ฮะ
นะฮะ นะฮะสุดท้ายนะครับก็
นะครับ
ครับ
เลือกตั้งกันเรียบร้อยไปแล้วนะฮะโดยมีข้อมูลสรุปออกมาระดับหนึ่งแต่ยัง
ครับ
ครับ
ไม่ได้มีการประกาศผลอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
ครับ
โดยพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการ
ครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะก็พูดถึงภาพรวมนะบอกว่า
ครับ
ครับ
มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศเนี่ย ประมาณ 29 ล้านคนนะจากผู้มีสิทธิ์ประมาณ 46 ล้านคนคิดเป็นร้อยละ 62.25 ต่ำกว่าเป้านะครับที่วางไว้
อืม
80% นะ
ครับ
ยอมรับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้อยู่ในช่วงวันหยุดยาวและช่วงเทศกาลปีใหม่จึงส่งผลต่อการตัดสินใจออกมาใช้สิทธิของประชาชนเพราะบางคนไปท่องเที่ยวและกลับบ้านในช่วงวันหยุดยาวก่อนหน้านี้และกำลังใกล้ปีใหม่
ครับ
นี่ท่านเข้าใจปัญหานะเนี่ย
ด้วยนะครับ
ครับ
แสดงว่าท่านมองปัญหาออกเหมือนกัน
ไม่ใช่ประเด็นคือมองหลังจากที่มันเกิดไปแล้วไงประเด็นคือมีคนท้วงมาตั้งนานแล้วว่าตั้งแต่ช่วงหยุดยาวทำไมไม่จัดไป
ครับ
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 คุณมาเลื่อนออกมาตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงอะไร
อ่า
มันก็ตัดสินเป็นอย่างอื่นไม่ได้และนี่เป็นสิ่งที่คุณประเมินได้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วฮะเพราะครม.ดันให้หยุดยาวก่อนหน้านั้น
ฮะ
อืม
ถูกไหมฮะและหลังจากนั้นผ่านไปอีกวีกว่าก็ปีใหม่
ครับ
มันก็ชัดๆอยู่แล้วฮะ
ครับ
ครับ
นะฮะออกมาพูดที่หลังเนี่ยถามจริงมีประโยชน์อะไร
ครับ
จริงๆเรื่องนี้เราทางช่องเราเนี่ยคุยกันมานานแล้ว
เราก็คุยกันมานานแล้ว
ตั้งแต่วันที่เขากำหนดออกมาวันเลือกตั้งวันที่
ใช่ไหมฮะและถามว่าพอคุณรู้ว่าเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยแล้วคุณจะรับผิดชอบยังไง
20 เนี่ยนะฮะ ครับ
ว่าจะกล้าพูดไหมว่าเราจะไม่ก่อให้เราจะไม่ให้เกิดลักษณะแบบนี้อีก
ก็ อืม
และเราจะต้อง มีการให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งรอบนี้เลือกตั้งล่วงหน้าไม่มี
อืม อืม ฮะ
เลือกตั้งนอกเขตก็ไม่มี
ฮะ
และถามว่าทำไมคุณเลือกตั้งสสเนี่ยนะ
อืม
มันไปเลือกคนในเขตนะ
อืม
เอ้ยคุณยังให้ความสำคัญขนาดนี้แต่ถามว่าการเลือกตั้งอบจ.ซึ่งเลือกตั้งทั้งจังหวัดเนี่ยคุณเลือกเหมือนคนที่จะเป็นพ่อเมืองคุณเนี่ยนะฮะรองจากผู้ว่าเนี่ย
ครับ ครับ อืม อืม
ทำไมคุณไม่ให้ความสำคัญทำไมไม่สนับสนุนประชาชนให้เลือกตั้งได้ง่าย
อืม ครับ
ใช้สิทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพถูกไหมตามหลักการมันต้องเป็นแบบนั้นน่ะ
ครับ อืม
งั้นคุณมีกกต.ไปทำไมอ่ะ
จริงท่านบอกว่าท่านเรียนรู้จากประสบการณ์แต่ว่าหลายๆคนก็บอกบางครั้งอาจจะไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์แต่ว่าให้คิดล่วงหน้าไปเหมือนที่เราแนะนำไปเนี่ยนะ
นะ ไม่แล้วก็ทำเหมือนบ้านเมืองนี้ไม่เคยเลือกตั้งมาก่อนน่ะแล้วเหมือนกกต.นี่มันเพิ่งเกิดมา แล้วกำลังอุ้ยตายอันนี้ไม่เคยคิดอันนี้ไม่เคยทำมันไม่ใช่
ใช่เขาเรียกว่า เกิดใหม่ทุก 5ปี
คุณเกิดมากี่ปีแล้วคุณเก็บไม่มีระบบการเก็บข้อมูลวิเคราะห์เหรอ
ครับ ครับ
ครับครับ
ถูกไหมฮะว่าคุณจะต้องทำงานยังไงในลักษณะ
ครับ
อ่า
แบบไหนให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดและอย่าลืมนะครับเป้าหมายของคุณคือช่วยให้ประชาชนใช้สิทธิเสรีภาพของตัวเองได้สะดวกง่ายดาย
อืม อืม
ครับ
ที่สุด
อืมนะครับอันนี้คือหัวใจสำคัญนะฮะของการเลือกตั้งนะครับทีนี้
ครับ
BBC ไทยก็ออกมาตรวจสอบผลการนับคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.ยังไม่เป็นทางการเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ ฮะ
ก็ผลของ BBC เนี่ยนะครับเขาบอกว่า ในขณะนี้เนี่ย พบว่า
นะฮะสรุปผลก็คือก้าวหน้านะครับแพ้ราบคาบเลยใน
ครับ
ฮะ
42 จังหวัดนะก็คือส่งหมด
อืม
ครับ
ไม่ได้เลยเพื่อไทยเนี่ยปักธงได้แค่9จังหวัดนะฮะ
ครับ ใช่ใช่นะครับก็เรียกว่าไม่ถึงครึ่งเช่นเดียวกัน
นะ ฮะ
ใช่แต่ว่า
นะครับ
พูดแบบนี้มันก็พูดอีกก็ถูกอีกพูดอีกก็ไม่ถูกอีก
อืม อ่า
จะมาดูตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูหลายๆอย่างประกอบกัน
อืม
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 ครับแต่ก็โอเคนะครับประชาธิปัตย์เนี่ยครับ2จังหวัด นะครับแต่ที่เขาก็บอกเองนะครับว่าผู้สมัครที่เหลือเนี่ยลงสนามในนามอิสระแม้จะนามสกุลเดียวกับรัฐมนตรีหรือสส
อืม ก็บอกแล้วไงมันมีปรากฏการณ์ของการลงเป็นกลุ่มโดยไม่อยากจะยึดโยงกับพรรคการเมืองเท่าไหร่
อืม อืม
ว่าสองอย่างครับ
โดยเฉพาะ พรรคที่เป็นรัฐบาลอย่างพรรคพลังประชารัฐเองก็
ครับ สองอย่าง
ตัดสินใจที่จะไม่ส่งใช่ไหม
ครับ
ครับ
พรรคเองเขาก็ไม่อยากจะยึดโยงกับกลุ่มเดียวเพราะว่าถ้าเขามีฐานอยู่3กลุ่มเนี่ย
ในนามของพรรค ใช่เขาก็จะเหนื่อย
เขายึดโยงกลุ่มเดียวไม่ได้อย่าลืมนะครับว่ามันทั้งจังหวัด
ใช่
อืม
สมมติจังหวัดหนึ่งเนี่ยคุณ
ใช่
มีกลุ่มก๊กอยู่สัก3เขต4กลุ่มย่อยอย่างเงี้ย
ก๊กนี่คืออะไรฮะพวกหัวคะแนนด้วยป่ะพี่
อาจารย์พิษ
ไม่ใช่ก็สมมติว่าเขตสมมติเอา
บ้านเล็กบ้านใหญ่
ก็อาจจะประมาณนั้นมันไม่ใช่บ้านเล็กบ้านใหญ่มันมีหลายบ้านเป็นก๊วนอ่ะที่
เข้าใจ
อ่า
ต่างอันนี้แบบจังหวัดสมมติอย่างเชียงใหม่สมมติว่าไม่มีคนชื่อทักษิณ
อ่า
มีอยู่8เขตเลือกตั้งระดับชาติ
อ่า
ถูกไหมฮะคุณคิดว่ามันมีคนคนเดียวที่เขาคุม8เขตเวลา
ทาง
โอ้ไม่มีทางอ่ะ
ไม่มีทาง
เขาอาจจะมีคนหนึ่งคุมสัก3เขตอีกคนหนึ่งคุมสัก2เขตเนี่ยแล้วถ้า3อันนี้เขาไม่รวมตัวกันเป็น1 เขาแยกกันส่ง
ครับ
ใช่ไหมคนเป็นพรรคตรงกลางที่เคยได้ผลประโยชน์จากทุกอันเนี้ยเขาจะคุณจะเอาไหม
อ๋อโอเค
นะ
คุณก็ต้องอย่างนี้แหละ
ใช่ไหมเขาก็ต้องเขาเรียกแทงกั๊ก
play safe
แทงกักไว้ก่อน
คอย supply กล้วย
แทงกุ๊ก
แทงกุ๊กด้วย
อยู่ด้านหลังนะแต่สำหรับพรรคการเมืองนะครับเขาพยายามจะบอกว่า
เอาให้หมด คราวนี้คือเพื่อไทยใช่ไหมที่ประกาศ
เพื่อไทย
ครับ
ชัดเจน
นะครับภาคอีสานชนะ4จาก10นะฮะ
ครับ
ครับ
ใช่แต
แล้วก็ที่ชนะได้แก่อุดรธานีอุบลราชธานียโสธรและมุกดาหารนะครับ
่ คุณดูดีๆนะครับ
ส่วนที่แพ้คือชัยภูมิมหาสารคามหนองคายหนองบัวลำพูกาฬสินธุ์และนครพนม
ใช่แต่การดูอย่างนี้เราต้องลงไปดูลึกจริงๆว่าแต่ละที่เนี่ยที่ส่งเนี่ยคะแนนจริงๆแล้วเขานำอยู่แค่ไหนเขาเป็นฐานเก่าหรือเปล่าคืออย่างน้อยอุดรธานีเนี่ยมันเป็นเมืองหลวงเสื้อแดงเก่าไหม
ใช่
พลาดไม่ได้ใช่ไหมอุบลนี่ก็ทิ้งไม่
ใช่ไหม
แล้วก็ไม่พลาด
ได้ใช่ไหม
นะฮะแล้วก็ไม่พลาด
ยโสธรนี่คือติดอุบลใช่ไหมใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมนะฮะแล้วก็ภาคเหนือนะครับชนะ 5จาก6นะ
เป็นไง
ภาคเหนือนี่กวาดเกือบหมด
เป็นไง
นะฮะ
เป็นไงจังหวัดภาคเหนือเขาไม่ได้ชนะ
ก็ที่
รัฐบาลเขาชนะธรรมนัส ซึ่งธรรมนัสเนี่ยออกจากพรรคเขาไป
ครับครับ
อันนี้นี่มันคือความพ่ายแพ้ไม่ใช่พลังประชารัฐแน่นอนความพ่ายแพ้คือธรรมนัส
ธรรมนัสใช่
ครับ
เหลือแต่บ้านตัวเองเท่านั้นธรรมนัส
ไหมฮะ นะที่เพื่อไทย
ซึ่ง
เห็นไหม
ได้คือเชียงใหม่ลำพูนน่านลำปางและแพร่ที่พลาดไปคือที่เชียงรายส่วนภาคกลางนะครับแพ้ยกทีม9 จังหวัดนะฮะที่ส่งผู้สมัครได้แก่สุพรรณระยอง
ครับ ครับ ฮะ ครับ
นครนายกนะครับปราจีนบุรีนครปฐมสมุทรสงค
ฮะ
สงคราม
รามนะครับสมุทรสาครประจวบคีรีขันธ์และสิงห์บุรี
ครับ อ้าว
ส่วนประชาธิปัตย์ฮะคว้าชัยจากจังหวัดสงขลาแต่ที่พลาดท่าคือจังหวัดสตูล
ครับ
สตูล
ครับ
นะฮะ
นะครับก็
นะ
ครับ
วันนี้ก็ได้เห็นปรากฏการณ์อะไรใหม่ๆขึ้นเยอะนะฮะ
ใช่ไหมฮะที่น่าสนใจเนี่ยนะครับทาง BBC ก็รวบรวมข้อมูลจังหวัดที่แชมป์เก่าถูกโค่นนี่นะ
ถูกโค่น น่าสนใจตรงนี้คือ
แต่จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าในการเลือกตั้งระดับชาติเนี่ยมันเกิดสิ่งเรียกว่า1ใน3มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วมันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ในการเลือกตั้งครั้งท้ายๆหลังจากถูกแช่แข็งมานาน
ครับ ครับ ครับครับ
มันก็สะท้อนนะฮะสภาวะทางสังคมความนิยมอะไรต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปอ่ะ
ใช่ นี่ BBC เขายกมาอันดับแรกเลยคือที่เชียงใหม่
แต่มาดูฮะ
ที่เพื่อไทยได้แชมป์เนี่ยแหละเขาบอกว่าสำหรับจอจานที่นายกหน้าเดิมต้องเสียเก้าอี้ให้แก่ผู้ท้าชิงมีหลายจังหวัดนะฮะแต่ที่ถูกจับตามองพิเศษก็คือหนีไม่พ้นจังหวัดเชียงใหม่
อ่า
ซึ่งเป็นการต่อสู้กันระหว่างคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรหรือสวก้อง
ครับ
สวมเสื้อเพื่อไทย นะฮะแล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นท่านที่เขาเรียกว่าอะไรคุณบุญเลิศใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
บูรณูปกรณ์อดีต
บูรณ
ครับ
นายกอบจ.เชียงใหม่2สมัยที่แยกตัวจากเพื่อไทยไปลงสมัครในนามของกลุ่มเชียงใหม่คุณธรรม
นะฮะ ก็ขาดอยู่พอสมควรนะครับโดยสวก้องนะครับก็ชนะไปที่
ครับ
421,426 คะแนนต่อ 353,010 คะแนน
อืมก็ไม่เท่าไหร่นะ
นะฮะ
ระดับหมื่นนะครับไม่ใช่ระดับแสนนะ
แสนกว่า
ครับประมาณเท่าไหร่มันประมาณ
อ่า
ประมาณนี
70,000 เนอะประมาณ
อ่าโอ้โหนี่ก็
70,000 คะแนน
นะฮะ
คือขึ้นคอนะทรัพยากรทุกอย่างทรัพยากรถึงพรรค
นะก็ถือว่าล้มช้างอ่ะล้มแชมป์ได้นะฮะ
ก็ที่อาจารย์พิษบอกไงอะไรนะก่อนหน้านี้
แต่ก็ต้องถึงขั้นแบบ
จดหมาย
เชียร์ข้ามประเทศกันมาเลยนะเชียร์ข้ามทวีปกันมาเลยใช่ไหมทั้งจดหมายทั้งวิดีโอ
อ่า นั่นแหละจะ จบแค่นี้เนี่ยแต่ว่าอย่าลืมว่าคดีความก็ต้องมีตามมาแหละฮะ
นะฮะ
เขาก็เริ่มฟ้องกันเป็นปกตินะครับ
นะฮะเช่นเดียวกับที่ปทุมธานีนะครับพล
นี่ฮะ
ครับ
ตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างหรือบิ๊กแจ๊สนะครับผู้สมัครรับการสนับสนุนจากเพื่อไทยแต่ไม่ยอมเสือ
ครับ ครับ อ่า
สวม
ไม่ยอม
ไม่ยอม
เสื้อ
เสื้อ
ใช้เสื้อเพื่อไทย
พรรคนะฮะก็มีคะแนนสูงสุด
ครับ ครับ
252,499 คะแนนเบียดคุณเขา
ครับ
โหนี่
เรียกกันลุงชาญ
อันนี้
ลุงชา
สูสี
อันนี้แถวมหาลัยผมป้ายเขาเพียบนะ
แน่ เหรอฮะ
ครับ คุณชาญเนี่ยเป็น
ลุงชาญพวงเพชรนะฮะ
ผมไม่รู้จักเลยเนี่ย
อดีตนายกอบจ.3 สมัยนะฮะปทุม
เด็กรังสิตเท่านั้นถึงจะรู้
ไม่เคยเห็นตัวแต่เห็นแต่ป้าย
ถึงจะรู้
ลุงชาญ
ลุ งชาญเขาจะออกสไตล์แบบเป็นลุงที่น่ารักคอยดูแลทุกคน
ครับอาจารย์วิโรจน์ก็อยู่ในพื้นที่นั้นไหมฮะไป
อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ฮะ
อ้าวคุณ
บ้างไหมฮะ
แต่ว่าเราไป
ก็อยู่ดิ
ไปสอนหนังสือไง
สอนไงเราก็เห็นป้ายเขาอยู่ตลอด
อ่า
ใช่
เวลานะฮะ
ต้องดูแลเด็กๆแถวนั้น
ครับคุณลุงชาญเนี่ยคุณชาญเนี่ยได้ 202,000 222,000 คะแนน
อ่า อ่า
ในขณะที่บิ๊กแจ๊สเนี่ยได้ 252,000 คะแนนพูดง่ายๆ
ประมาณ 30,000
ก็เฉียดเฉียว
30,000เฉียดอันนี้เฉียด
เบียดเบียดกันแต่
นะฮะส่วนที่
เบียด
ก็โอเค
นครพนมนะครับคุณสุภานีโพสุนะหรือขวัญ36 ปีนะจากกลุ่มนครพนมร่วมใจบุษาของคุณสุประชัยโพสุรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะและสสนครพนมพรรคภูมิใจไทยก็ล้มอดีตนายก2สมัยนะครับจากเพื่อไทยได้นะฮะ
อ่า ครับ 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 ครับ
ครับ
อืม
ก็คือ
ลองไปดูจังหวัดที่นายกหน้าเดิมไหมฮะได้ไปต่อ
ครับ34 จังหวัด
34จังหวัดเลยนะ
ยังไงล่ะยังไง
เขาบอกว่ามีถึง
ฮะ
ล่ะ
34จังหวัดนะคุณผู้ชม
ยังไงล่ะ
ที่ประชาชนเนี่ยยังเทคะแนนเลือกอดีตนายกอบจ
ครับ
ที่เพิ่งพ้นตำแหน่งไปหมาดๆเนี่ยที่อยู่มา6ปี7 ปี8 ปีเนี่ย
ก็ไม่แปลกอ่ะ ก็ไม่แปลกเพราะอาจารย์พิษแกชี้มาตลอดงบประมาณคุณเมีย
กี่ปี
คุณก็ทำงานไปดิ
งบ
ครับ
กี่ปีอ่ะ
ประมาณนี่คุณมีสองเด้งนะคุณมีงบประมาณพื้นฐานที่มีทุกปีแ
ใช่ไหม
ฮะ
ล้วยังมีงบประมาณเลือกตั้งอีกนะ
ที่ใส่เข้ามาโอ
ซึ่ง
อ่า
เค
ต้องออกเองนะ
อ่าฮะ
ครับท่านแรก
ก็มี นะฮะก็คุณสมศักดิ์นะครับกิติธรสกุลหรือโกงวนนะฮะ
ครับ
ฮะ
74 ปีนะครับ
อืม กระบี่เจ็ดสมัยเป็นไงล่ะ
โอ้โห อยู่ต่อนะฮะ
อ่า
นะแล้วก็
ฮะ
ยังได้รับนะครับความไว้วางใจเป็นนายกสมาคมอบจ.แห่งประเทศไทยด้วยนะ
ครับ อ่าฮะ
โกงวนเนี่ยเป็น1 ใน 3ของอดีตนายกอบจ.ที่ลงสนามเลือกตั้งอบจ.แบบไร้คู่แข่ง
ครับ
นะฮะนอกจากนี้ยังมีอดีตนายกอบจ.เพชรบุรีอุทัยธานีนะครับ
ครับ
ก็ชนะการเลือกตั้งกลับมาได้ทั้งหมดเนื่องจาก
แค่นี้ไม่มีใครแข่ง
ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำทางกฎหมายนะฮะ
อันนี้ไม่มีใครแข่งด้วย ครับ
ผมว่าครับ
ก็คือได้รับคะแนนไม่น้อยกว่า 10% ของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและมากกว่าผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
คนที่เก๋าที่สุดนี่นะฮะอาจารย์วิโรจน์อาจารย์พิษฮะ
ครับ
ครับ
คือคุณสมศักดิ์กิติธรกุลจากกระบี่ขึ้นสู่สมัยที่7คือพูดง่ายๆว่าอยู่ในสมัยเป็นสมัยที่
ครับ
แต่แกไร้คู่แข่ง
7นะ นี่ผมข้ามสมัยที่2
ไม่
3 4 5 6มาแล้ว
มีใครแข่งกับแกไง
ไม่มีใครแข่งฮะแล้วก็
นะฮะ
จังหวัดเขาเล็กอืม
เข้าสู่สมัยที่6เนี่ยมี3ท่านคือที่เพชรบูรณ์คุณอัครเดชทองใจสด
ครับ
ศรีสะเกษคุณวิชิตไตรสรณกุลและขอนแก่นคือพงศักดิ์ตั้งวานิชพงศ์
ครับ ครับ
นะฮะและเข้าสู่สมัยที่5มี7คนก็มีที่จันทบุรีนะฮะมีที่ตราดอุทัยมันแน่อยู่แล้วฮะ
ครับ ครับ
นราธิวาสนะครับขอนแก่นเลย
ครับ
หนองคายนะฮะแล้วที่
ครับ
ขึ้นสู่สมัยที่4นะครับก็มีที่นนทบุรีพระนครศรีอยุธยาฉะเชิงเทราปัตตานียะลานะครับอุตรดิตถ์นะฮะแล้วก็สกลนครนั่งดูแล้วดูนามสกุลบางท่านก็ยึด
ครับ ครับ
คุ้นไหมฮะ
โยงนะครับ
ใช่อย่างระยองนี่ก็คุ้นนะฮะอย่างชลบุรีก็คุ้น
กับการเมืองระดับชาติอยู่ นะ
ครับ
หรือชัยนาทก็คุ้นนะฮะแต่ทีนี้
ครับ
ทาง BBC เขาก็ทำมาอีกอันหนึ่งครับอันนี้จะเป็นจังหวัดที่อยู่ใต้เงาบ้านใหญ่ แกนนำรัฐบาล
ฮะ
นี่ BBC เขาละเอียดตรงนี้ นะครับเขาบอกบ้านใหญ่ในที่นี้เนี่ยเขาหมายถึงตระกูลการเมืองที่ทรงอิทธิพลในพื้นที่ครับคุณผู้ชม
ครับ อืม
และก็หลายคนเนี่ยเป็นเครือญาติใกล้ชิดกับนักการเมืองอย่างซีกรัฐบาล
นะ
ครับ
นะครับ
นะก็มีชลบุรี
ก็ นะฮะก็คุณวิทยาคุณปลื้มแน่นอนนะฮะ
แน่นอน
ชัยนาท
คุณ
อนุสรณ์นาคาสาย
โอ้โหดูนามสกุลนะ
ราชบุรีวิวัฒน์นิติกาญจนา
นะฮะ
นะครับนี่พลังประชารัฐนั้นพะเยาอัคราพรหมเผ่าเนี่ยฮะ
พะเยานี่ นะฮะคนที่เกือบได้เป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วนะแทนคุณธรรมนัสแต่ว่า
ครับ ครับ
ครับ
พลิกโผล่ท่าไหนไม่รู้เพราะมันกลายเป็นแป้งคุณธรรมนัสเลยได้อยู่
อ่า
ครับ
ต่อนะ
ครับ
ครับ
กำแพงเพชรสุนทรรัตนากรนะครับ
อืม
ครับ
นครพนมคุณสุภานีโพสุเมื่อกี้พูดถึงไปแล้วนครราชสีมาโยลดาหวังสุภกิจโกศล
ครับ
อืม
ครับ
บึงกาฬแว่นฟ้าทองศรีนะครับบุรีรัมย์ภูสิทธิ์ เล็กอุดากรนะฮะแล้วก็
ครับ
อืม
ยังมีจิรวัฒน์สะสมทรัพย์บุตรชายของคุณชัยยาสะสมทรัพย์อดีตรัฐมนตรีหลายสมัยยกทีมบ้านใหญ่นครปฐมมาอยู่ชายคาพรรคชาติไทยพัฒนาตั้งแต่เลือกตั้งทั่วไปและชนะการเลือกตั้ง
ครับ ฮะ
ครับ
นะฮะจ่อเป็นนายอบจ.นครปฐมคนใหม่ด้วย
ครับ
ผมขออนุญาตย้อนกลับไปที่บุรีรัมย์นิดหนึ่งคุณภูสิทธิ์เล็กอุดากรเนี่ยคือฟังนามสกุลแล้วอาจจะ
ครับ
ไม่คุ้นใช่ไหม
ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แต่ว่าตามข้อมูลที่ได้รับมาเขาบอกว่าผู้สมัครคนนี้เนี่ยนะมาจากกลุ่มเราเพื่อนเนวินนะครับ
แหม มันก็แน่อยู่แล้วสิฮะ
เป็นหลานชายนะครับ ถูกขนานนามว่าครูใหญ่ภูมิใจไทย
นะ
นะครับ
ชื่อแบบนี้เลย
นะ
กลุ่มชื่อเพื่อนเนวินเลยฮะ
เพื่อนเนวิน
อ่าฮะ
นะ
นะครับ
อย่างนี้ก็ได้ฮะ
นะฮะ
ครับ
นี่เนี่ยก็เป็นการบ่งบอกให้ภูมิ
อ่ะ ครับผม
เป็น background หน่อยให้คุณผู้ชมได้เข้าใจด้วยนะฮะ
นะ
นะ
ครับทีนี้ก็มาดูความเห็นของ
นะฮะ
แต่ละพรรคเนี่ยนะครับก็มีคุณประยุทธ์ก็มาแสดงความยินดีว่าไปนะครับคุณธนาธรเดี๋ยวเราได้ฟังสดๆในเบรกที่ 2
คุณ ประยุทธ์บอกนี่คือการใช้อำนาจตามระบอบประชาธิปไตย
อ๋อคือพูดเหมือนกับ
นะฮะ
<laughs> ผมต้องโขด
นะ
พูดอย่างกันที่ผ่านมาที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยแล้วเขาใช้กันไม่ได้เพราะใครฮะ
ให้หน่อย ครับ
ฮะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่เพราะลุงเหรอฮะ
ครับ
เพราะลุงรัฐประหารเหรอฮะ
อืม ครับ
ไม่
ส่วนพรรคเพื่อไทยก็ประกาศประสบชัยชนะไปนะครับคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาพรรคนะครับก็บอกว่าภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยผู้สมัครอบจ.ของพรรคชนะเป็นส่วนมากแต่ในภาคกลางได้พยายามเต็มที่แต่เนื่องจากเป็นคนหน้าใหม่ไม่ได้รับเลือกตั้งแต่ก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่มีนัยยะที่ดี
ฮะ อืม
นะฮะส่วนทางพรรคประชาธิปัตย์พรรคสุดเลิฟผมเนี่ยนะฮะชัยชนะของ
นะครับ ครับ
ร้อยตรีไพเจนมากสุวรรณนะผู้สมัครในอบจ.สงขลานะฮะของพรรคที่มีเหนือพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลนะอันนี้เป็นเพื่อนร่วมรุ่นตท12ของ
อืม
เตรียมทหารนะฮะ
นายกแล้วเขาบอกว่าค่อนข้างสนิทกันแล้วก็ในการเลือกตั้ง
อืม
ครับ
ระดับประเทศเมื่อปีที่แล้วเนี่ยค่อน
ครับ
ฮะ
ข้างมีบทบาทในภาคใต้เยอะ
อืม
ใช่เราเคยสัมภาษณ์นี่
แพ้ครับ
อืมอืม
เราเคยสัมภาษณ์
ใช่ไหม
อ๋อ
ทำให้คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะฮะ
ครับ ครับ
หัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับนำทีมแถลงขอบคุณชาวสงขลาที่ลงคะแนนให้กับผู้สมัครของพรรคพร้อมระบุมีภารกิจสำคัญในการปฏิบัติตามสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องชาวสงขลาทุก
ครับ ครับ
อืม
คน ไม่ว่าจะเลือกหรือไม่เลือกผู้สมัครของพรรคก็ตามและบอกว่าพรรคได้รับการตอบรับอย่างมีนัยสำคัญและเป็นกำลังใจให้พรรคเดินหน้าทำงานทางการเมืองต่อไปแหมได้แค่2ที่ทำเป็นมาพูด
ครับ สรุปครั้งนี้คือประชาธิปัตย์เขาลงที่ไหนบ้างสงขลาที่หนึ่ง
นะฮะ
สตูลใช่ไหม
สตูลแต่สตูลนี่เขาคือเขาพลาดใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็
เอาเป็นว่านครคงยังไม่ลงเลยฮะ
นะฮะลงอาจจะไม่ได้เปล่า
เฮ้ยไม่แน่หรอกแต่ทำไม
นะแต่ว่าเขาบอกมีภูมิใจไทยเจาะได้
เอาพังงาแหละพังงาตรังไง
อ๋อไม่รู้
ตรังไง
พังงานี่
พังงาล่ะ
ที่ของคุณจุรินทร์เองนะและ
ฮะ
ตรังอ่ะ
ตรังเนี่ยของคุณชวนใช่ไหม
ใช่
ลงไหมล่ะ
ใช่
นะ
ชนะไหมล่ะ
ก็ไม่รู้ตามข่าวเขาบอกว่ามีอยู่ที่สงขลาที่ได้ในนามประชาธิปัตย์
น่าสนใจ ก็มีรวมพลังประชาชาติไทยก็มีบางได้แล้วก็มีภูมิใจไทยก็เข้าไปเจาะได้ด้วย
ครับ
นะฮะน่าสนใจทีเดียว
คือพอ
สบายภูมิใจไทยเขาเก็บเบี้ยไปเรื่อย
ใช่ไหม
ไม่คือพูดแบบนี้ผมรู้สึกอึดอัดใจไงคือ
เก็บแต้ม ยัง
ทำไม
เราคนผมคนกรุงเทพแล้วผมรู้สึกว่า
ไง นะฮะอยากเลือกอ่ะ
ผมอยากเลือกตั้งแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาคุยกันเรื่องของศึกเลือกตั้งผู้ว่ากทม
นะ
ครับ
ได้เลย
นะครับว่ามันจะมีขึ้นในช่วงเวลาไหนแล้วก็
ครับ
นะฮะ
ดูแล้วมีรายชื่อใครบ้างตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพักกันครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
สิงห์ คอร์ปอเรชั่น